สวัสดีครับผมนาย Techhangout ข้างหลังผมคือฉางอัน DEEPAL S07 และก็ L07 ครับ วันนี้เราจะมาลองขับลงสนามเป็นครั้งแรกที่ได้ทดสอบทั้ง 2 รุ่นแบบนี้นะครับ feedback เป็นยังไงการขับขี่ช่วงล่างเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ แน่นอนครับว่าก็เปิดตัวเปิดราคากันไปสักพักและมีงาน Motor Expo กันไปแล้ว คนก็อยากดูว่าการขับขี่เป็นยังไงทำไมยังไม่มีคลิปออกมานะครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกนะครับที่รถพร้อมให้เราทดสอบก็มาลองกันซะหน่อย ซึ่งคันนี้ก็แน่นอนแหละคือตัวซีดาน DEEPAL L07 ครับก็วิ่งไกล 540 กิโลเมตร NEDC แต่ถ้าเป็น WLTP เนี่ยประมาณ 480 ครับ ก็เป็นทรงซีดานราคาจับต้องง่าย 1.329 ล้านบาท ซึ่งรุ่นนี้ก็อาจจะเป็นคู่แข่งตรงๆกับพวก BYD Seal หรือว่า Ora 07 ของเขานั่นเองครับ ซึ่งแน่นอนครับว่างานออกแบบดีไซน์หรือว่ามิติตัวถังเนี่ยทุกคนคงแบบสัมผัสกันแบบจัดหนักจัดเต็มไปแล้วที่งาน Motor Expo ครับ ก็เลยพูดคร่าวๆแล้วกันว่า คันนี้ถือว่าเป็นรถซีดานที่รูปทรงสปอร์ตมากนะครับ แนวคิดของเขาเนี่ยคันนี้ในความสปอร์ต ส่วน SUV ตัว S07 เนี่ยจะเน้นเป็นไลฟ์สไตล์มากกว่า ฉะนั้นการขับขี่ตัวนี้กับตัว SUV Feeling แตกต่างกันชัดเจน เซตมาแตกต่างกันชัดเจนครับ ดีไซน์ไฟหน้ามีความคล้ายคลึงกันทั้ง S แล้วก็ L นะครับนี่กระจังหน้าแบบปิดทึบเซ็นเซอร์รอบคัน ตรงนี้ไม่ได้มีออปชันเสริมเข้ามานะ เพราะว่าเมืองนอกเนี่ยเขาก็ต้องเพิ่มออปชันต้องเพิ่มเงินแสนกว่าบาทเหมือนกัน ในไทยก็เลยไม่ได้เพิ่มออปชันนี้เข้ามาครับ ผมว่าถ้าเพิ่มมาราคาสูงขึ้นก็ไม่ได้มีความจำเป็นอะไรขนาดนั้น ไฟหน้า Full LED มาครบ สูงต่ำอัตโนมัติมาครบ แล้วก็ช่องรีดอากาศพวกนี้เป็นช่องจริงทั้งหมดครับ ผมว่าด้านหน้าคันนี้สวยลงตัวแต่เส้นสายบางจุดเนี่ยแอบจะดูเยอะไปนิดนึงพวกเนี่ยเส้นตรงนี้ผมว่ามันดูแปลกๆ หรือว่าเส้นอะไรที่มันแบบเสริมเข้ามาเนี่ยถ้าทำให้มันเรียบขึ้น ผมว่าน่าจะดูดีขึ้น แต่อันนี้ก็ถือว่ามีความเป็นแบบแบรนด์เขาเน้นความหวือหวาเป็นหลักเนาะ detail ตรงนี้ detail ตรงไฟ แล้วก็ไฟ 3 เส้นแบบนี้ก็เป็น detail ที่เขาเอกลักษณ์ของตัวฉางอัน DEEPAL ครับ ด้านตัวล้อเนี่ยเป็น two-tone ขนาด 19 นิ้วนะครับ เป็นสัญลักษณ์ตัว Y 5 ก้าน ดีไซน์ผมว่าดูซิ่งเหมือนกันนะ ไม่ได้เน้นรู้สึกเลยว่าเป็นรถไฟฟ้าครับ แล้วก็ขนาดเนี่ยกำลังดี ส่วนยางเนี่ยเป็น Giti Control P10 นะครับผมก็ แอบลั่นเหมือนกันนะ เห็นในสนามเนี่ยเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตเลย เดี๋ยวเราไปลองกันว่าแบบ feeling จะเป็นยังไง แล้วก็มีการตกแต่งขอบล้อสีดำเข้ามาบ้างนะครับ ตรงนี้ปกติเราไม่ค่อยเห็นรถซีดานใส่ตกแต่งแบบนี้เข้ามาเท่าไหร่นะ แต่คันนี้ใส่มาให้ แล้วก็มีตรงนี้ อันนี้ไม่มีอะไรครับ ตัวเมืองนอกเนี่ยจะเป็นพวกเหมือนเรดาร์ไรด้าพวกนั้นนะ แต่ในไทยก็ไม่มีครับ เป็นแค่การตกแต่งเท่านั้น ส่วนภาพรวมตัวรถเนี่ยเส้นสายมีความเหลี่ยมสันชัดเจนครับ มี blind spot มีไล่ฝ้ากระจก มีไฟเลี้ยวในตัว และก็ที่สำคัญมือเปิดคล้ายๆกับ Check Hand Door ครับ เป็นไฟฟ้า และกระจกแบบ frameless ใส่เข้ามาให้ ส่วนหลังคากระจก glass roof ขนาดใหญ่มากเปิดออกมาไม่ได้นะครับ ตัวนี้ไม่มีม่านก็อาจจะมีความร้อนเข้ามานิดนึงเมื่อใช้งานในเมืองไทย แต่กระจกเขาก็มีแบบตัดแสงตัด UV มาให้เป็นปกติครับ แต่ที่ผมชอบของตัว DEEPAL เนี่ยคือตัวซีดานของเขาน่าจะเป็นคันเดียวในตลาดตอนนี้ที่เป็นท้ายแบบ Sportback และไม่ใช่แค่การออกแบบครับ มันรวมถึงการเปิดฝาท้ายด้วย ฝาท้ายคันนี้ผมชอบที่สุดมากกว่าคู่แข่งทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น BYD หรือว่าตัว Ora ครับ เพราะว่าตัวนี้เราสามารถ เปิดตรงนี้เสร็จมันยกทั้งกระจกขึ้นไปแบบนี้เลยทำให้การใส่ของเนี่ย พื้นที่ space โหลดของมันเยอะกว่า ORA ชัดเจน เยอะกว่า BYD ชัดเจนครับ อันเนี้ย รถอเนกประสงค์ของจริงควรจะเป็นแบบนี้ ซึ่งใส่จักรยานก็ได้ใส่ของที่มันแบบช่องกว้างๆอย่างเงี้ยขนเข้าไปได้เลย ใส่โต๊ะใส่เก้าอี้อะไรคือแบบยัดเข้าไปได้ แต่ถ้าเป็น ORA ปั๊บมันจะโดนตัดเหลือแค่นี้ครับ อันนี้เป็นข้อดีของตัว L07 ที่เป็นท้ายแบบ Sportback และเปิดทางกระจกแบบนี้ด้วย และเป็นฝาท้ายไฟฟ้า และแน่นอนครับว่าข้างในเนี่ยหวือหวามากดูจอนะ หมุนเข้าหาคนขับ ถ้าคนขับนั่งหมุนเข้าหาคนขับ ถ้ามีคนนั่งก่อนหมุนไปด้านนู้นเพื่อเราใช้งานได้แบบเต็มที่ครับ และแน่นอนว่าข้างในเนี่ยถือว่าดูสวยนะ เป็นรถจีนที่ข้างในไม่รกครับ ดูหรูหราช่องแอร์แบบซ่อนจอขนาดใหญ่มี Head Up Display AR จัดเต็มขนาดใหญ่ จอคนขับก็เป็นดิจิตอลครับ รวมถึงลำโพงคันนี้ให้มาแบบของ Sony เลยนะครับ แต่มือจับในรุ่นซีดานหรือว่า L เนี่ยจะเป็นมือจับแบบนี้ปกตินะ แต่ถ้าในรุ่น SUV ปั๊บจะเป็นสวิตช์ไฟฟ้าครับ แล้วแต่ชอบ หลังคากระจกขนาดใหญ่ก็ headroom เหลือเฟือนะ ผมสูง 180 อันนี้นั่งตำแหน่งขับก็เนี่ย หลายกำปั้นพอสมควรแต่ไม่มีม่านนะ ต้องลองดูว่าใช้งานจริงจะเป็นยังไงครับ แต่เบาะ support ได้ดีนะ การตกแต่งขนาดนี้ เบาะไม่ได้ดูรู้สึกว่าแข็งเกินไปครับ ตกแต่งเดินได้ มีรูระบายอากาศเป่าลมได้นะครับ และแน่นอนว่ามีการเล่นลูกเล่นตรงนี้เข้ามาให้ด้วย และที่ผมชอบที่สุดคือเขาวางแก้วเยติให้รู้เลยว่า เป็นแบรนด์จีนที่วางได้ครับ ซึ่งปกติผมไม่ค่อยเห็นแบรนด์จีนที่วางแก้วน้ำขนาดใหญ่แบบนี้คู่กันแล้วมันไม่ได้เบียด เนี่ยมันวางใช้งานได้จริง 2 อัน อันนี้ผมชื่นชมเลย ORA เล็กมาก BYD นี่คือเบียดกันมาก คันนี้น่าจะเป็นจุดเด่นอันหนึ่งที่ผมแบบกินน้ำบ่อยอะผมชอบมาก และก็มีชาร์จไร้สายถึง 40 วัตต์ครับ ด้านหลังเนี่ยก็ถือว่าเป็นรถซีดานที่กว้างพอสมควรครับ นี่มีที่วางแก้วน้ำ2ตำแหน่งก็ใหญ่เหมือนกันนะ ลองเอาเยติมา วางได้นะครับผมเอ้ยโอเคนะ ไม่เป็นรถที่วางแก้วทำได้ดีครับ แล้วก็ในเรื่องของ Headroom เนี่ยผมสูง 180 นั่งหลังชน หัวก็ชนพอดีครับ เหลือ 1 ฝ่ามือแบบเบียด หลังคากระจกกว้างมากถึง 1.9 ตารางเมตรที่เขาบอกเนาะก็ใหญ่สะใจแต่จะร้อนไหมก็ต้องรอทดสอบอีกทีหนึ่ง รวมถึง legroom เนี่ยขาสอดใต้เบาะได้นิดหน่อยครับ แล้วก็เนี่ยอันนี้ผมปรับเบาะถอยเยอะมากก็ยังพอเหลือ 1 กำปั้น แต่ถ้านั่งจริงๆเนี่ยผมว่ามันเหลือเฟือแหละ ถ้าถามว่านั่งสบายกว่า ORA 07ไหมสบายกว่าครับ แต่ถ้าไปเทียบกับ D segment พวกญี่ปุ่นแบบพวก Accord Camry พวกนั้นได้เปรียบกว่าเยอะมาก อันนี้ยังไม่ได้เน้นข้างหลังเท่าไหร่ครับ แต่ที่ผมชอบเนี่ยคือตัวเบาะยาวพอสมควรนะ แม้จะไม่ได้ยกขึ้นมาเยอะ แต่ก็ มีความลึกพอสมควรครับ ซึ่งจุดนี้ผมว่าดี และก็ไม่มีอุโมงค์กลาง แถมแอร์หลังเนี่ยแยกโซนกับข้างหน้าด้วยนะครับ มีหน้าจอดิจิตอลด้วย อันนี้หรูหรามากกับราคาแค่ 1.3 ล้านแบบนี้ครับ และมากันที่ตัว SUV กันบ้างครับ กับ DEEPAL S07 กันบ้างนะ ถ้ามองเทียบกับราคา 1.399 ผมว่าตัวนี้มันดูคุ้มค่าขึ้นทันทีเลย และไม่แปลกใจว่ายอดจองส่วนใหญ่ครับจะเป็นตัวนี้นะ เพราะว่าคนไทยเนี่ยชอบความที่เป็น SUV คันเดียวไปได้ทั้งบ้านขนของก็ได้ พับเบาะใส่อะไรก็ได้ครับ ดีไซน์เส้นสายเนี่ยมีเอกลักษณ์เหมือนกันคือแบบเส้นสายเยอะนิดนึง แล้วก็มีความเหลี่ยมสันชัดเจน ด้านท้ายนี่มีกลิ่นอายพวก Audi Q8 กับ Urus นิดนึงครับ ก็เป็นทรงแบบสปอร์ตสปอร์ต แต่ไฟเบรกดวงที่ 3 เนี่ยแนวตั้งอย่างกับรถ F1 ครับนี่สปอยเลอร์หลังมาให้ใบปัดหลังเขามีมาให้ และไฟท้าย light bar แบบใหม่ พร้อมกับโลโก้ที่มีไฟสีแดงครับกล้องมองหลังมีมาให้ตัวหนึ่งนะแล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้า ซึ่งเขาใส่ของเข้ามาให้เราดูด้วยครับว่า SUV เนี่ยมันควรใส่อะไรได้บ้างครับ จักรยานพับ นี่ตู้เย็น กระเป๋าเดินทางสบายๆ แล้วก็สามารถพับเบาะเข้าไปได้อีกครับ ถือว่าเนี่ยผมชอบที่โหลดสัมภาระเขาอะคือมันเตี้ยนะประมาณนี้ ยกของไม่ต้องสูงมากนะ ก็ใส่ของได้แล้วก็เรียบไปเลยครับ อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีก็ได้ แต่ผมรู้สึกว่าอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันเตี้ยไปนิดนึงนะอาจจะขึ้นสูงได้อีกครับ นิดนึงเนี่ยผมสูง 180 หัวเกือบชนนะ อาจจะต้องระวังเวลาแบบยกใส่ของนิดนึงครับ แต่ก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้าก็ถือว่าโอเคนะนี่ ก็เป็นรถที่คนไทยชอบ SUV สัดส่วนขายได้มากขึ้นกว่าซีดานเรื่อยๆครับ และตัวนี้ก็ใหญ่สะใจ ซึ่งต้องบอกว่าตัวมิติรถเนี่ยค่อนข้างใหญ่ครับ ผมสูง 180 นะ ตัวรถก็สูงประมาณนี้เลย แต่ไม่ได้มี rack หลังคาอะไรนะครับ หลังคากระจกเปิดไม่ได้บานใหญ่มาก ซึ่งผมว่า SUV เนี่ยมันควรจะมีเหมือนเป็นช่องที่ไว้ติด rack นะ แต่คันนี้เหมือนจะไม่มีครับ ไม่มีช่องเปิดหรือว่าราวหลังคาอะไรใส่เข้ามาให้เลย อาจจะเป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งแล้วกัน พวก CRV หรือว่า Forester เนี่ยจะมี rack หลังคามาให้เนอะหรือว่าเป็นออปชันที่ติดเข้าไปได้ แต่คันนี้ไม่มีครับ รูปทรงตัวรถเนี่ยค่อนข้างออกแนวสปอร์ตสปอร์ตนิดนึง กระจกสีดำขนาดใหญ่มือจับแบบซ่อน ตกแต่งสีดำด้านล่างพร้อมกับปัดเงา ปัดแบบเป็นลวดลายคล้ายๆกับอลูมิเนียมเข้ามาให้ครับ กระจกมองข้างมีblind spot มีไล่ฝ้า การตกแต่งตรงนี้แอบจะเหมือนกับตัวซีดานเลยครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนัก แต่ล้ออันนี้ก็มีความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของลวดลายเพิ่มเข้ามาครับ แล้วก็ใช้ยางดันลอป ซึ่งยางเหมือนจะดูดีกว่าตัวนู้นครับ แล้วก็ขนาด 20 นิ้ว เสริมด้วยคิ้วล้อสีดำ และในด้านหน้าเนี่ยเรียกได้ว่า design language คือเหมือนกันเลยครับ ไฟหน้ารูปทรงเดียวกัน ช่องตรงนี้เหมือนกัน แล้วก็ไฟหลักเนี่ยอยู่ในด้านล่าง เป็นไฟแบบ double layer 2ชั้นเหมือนกันครับ กระจังหน้าแบบปิดทึบ แล้วก็ถ้าผมมองว่าเส้นสายระหว่างตัวซีดานกับตัว SUV เนี่ย ผมว่าตรงเนี้ยของ SUV มันดูเข้าไปกับตัวรถมากกว่า ของซีดานเป็นเส้นแนวตั้งชี้ไปแบบนี้ดูแปลกตา แต่อันเนี้ยถือว่าพอไปกันได้ครับ แล้วก็มีการเล่นสีแบบเนี่ยคล้ายๆกับปัดเงาปัดเหมือน บลัชอลูมิเนียมครับที่เสริมเข้ามาแต่ไม่ใช่อลูมิเนียมนะเป็นพลาสติกตกแต่งทั้งหมดเลยครับระบบช่วยขับมาครบ Adaptive รักษาในเลนเซ็นเซอร์รอบคันกล้องรอบคัน ฉางอัน Deepal เขาใส่มาให้แบบจัดเต็มทั้ง2รุ่นนั่นเองครับ เมื่อนั่งข้างในนะครับตัว SUV เนี่ยความโปร่งดีกว่าชัดเจนเลยแล้วก็ design language คันนี้เหมือนจะอีกยุคหนึ่งเพิ่มเข้ามาความทันสมัย จอคนขับไม่มีและ Head Up ขนาดใหญ่มีมาให้มีตรวจจับใบหน้าต่างๆเกียร์แบบก้าน จอขนาดใหญ่ที่หมุนเอียงตามคนนั่งได้นะครับคือทั้งหมดเนี่ย feeling เหมือนกันแต่เนี้ยขาดแค่จอคนขับไปเท่านั้นครับ แล้วก็ลำโพงอันนี้ไม่ใช่ของ Sony นะจะเป็นจุดที่แตกต่างกันแล้วก็แอร์แบบซ่อนที่ปรับทิศทางผ่านหน้าจอทั้งหมดซึ่งส่วนนี้ผมว่าดูทันสมัยก็จริงแหละแต่พอใช้งานจริงๆมันอาจจะเสียขั้นตอนที่ควรจะเป็น จากปกติแค่จับอันนี้ต้องมาเข้าโหมดแอร์แล้วก็ปรับทิศทางกันอีกทีหนึ่งผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ชาร์จไร้สาย 40 วัตต์มีมาให้แอร์แบบซ่อน วางแก้วเยติ สบายๆครับ2อันนะก็สามารถใช้งานได้แบบนี้นี่เป็นข้อดีของเขาแหละแล้วก็คอนโซลเป็นแบบ double layer ครับ ส่วนพวกเบาะเนี่ยการตัดเย็บโอเคนะเทียบกับราคา1.3 ล้าน 1.4 ล้านแบบนี้ feeling เป็นเบาะคล้ายๆกับ bucket seat แต่ไม่ได้แบบกระชับสปอร์ตมากนักยังคงมีความเป็นพ่อบ้าน SUV มาให้อยู่ เล่นสีส้มเข้ามาให้แล้วก็หลังคาที่ผมบอกไปว่าเขามีม่านมาให้ด้วยครับภาพรวมผมว่าโอเคนะกับราคาแบบนี้ไม่แปลกใจว่าทำไมยอดจองมันถึงแบบคนชอบ SUV มากกว่าครับ อ๋อแล้วก็จุดหนึ่งที่อยากพูดนะครับเพราะว่ารถสมัยใหม่เนี่ยพยายามใช้สวิตช์ประตูแบบไฟฟ้าและ Tesla BENZ BM นะครับผมก็พยายามปรับเป็นปุ่มแบบกดปั๊บ ประตูเปิดได้แต่บางคันเนี่ยเขาจะมีสวิตช์แบบ manual ติดมาให้คือกดตรงนี้ก็ได้หรือว่าเป็นแบบงัดๆนะแต่คันนี้หายากนิดหนึ่งเพราะว่าสวิตช์ฉุกเฉินเนี่ยอาจจะไม่ค่อยฉุกเฉินเท่าไหร่ก็คือ เวลาใช้งานนะครับเห็นตรงนี้ไหมที่มันซ่อนเนียนๆเนี่ยกดเข้าไปอย่างนี้ครับ ดึงออก อย่างนี้ดึงออกเสร็จ เราจะเห็นสวิตช์สลักสีเหลืองเนี้ยเราสามารถอันนี้ดึงเพื่อเปิดประตูได้ครับ อาจจะหลายขั้นตอนนิดนึงถ้าแบบฉุกเฉินจริงๆก็ต้องลองฝึกใช้งานดูครับว่ามันจะใช้งานประมาณไหนแล้วก็การเปิดปิดเนี่ยอาจจะแบบต้องใช้เวลานิดนึงเนี่ยครับมันเป็นสวิตช์แบบเนี้ย ซ่อนเนียนเหมือนกันนะก็เป็นความรู้สำหรับใครที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่และอยากใช้สวิตช์แบบ manual นะครับเราสามารถดึงนี้ได้ ข้างหลังนะครับอันนี้เห็นชันๆเนี่ยเพราะว่าเขาใส่ของอยู่นะที่ผมถ่ายไปเมื่อกี้ว่าแบกของเยอะได้ทำให้มันต้องนั่งชันนิดนึงครับ แต่ legroom อะไรพวกนี้เหลือเฟือนะ headroom ก็เหลือเฟือแล้วก็ที่สำคัญคือเขามีม่านบังแดดมาให้เป็นแบบบางๆนิดนึง แต่ที่สำคัญคือสามารถสั่งเปิดปิดจากตัวคอนโซลกลางตรงนี้ได้ครับอันนี้ข้อดีนะคนนั่งหลังเปิดปิดม่านเองได้ ไม่ต้องไปให้คนขับเปิดปิดให้ครับ แล้วก็ตรงนี้การเก็บงานถือว่าโอเคกับราคา1.3 ล้าน 1.4 ล้านแบบนี้นะ เนี่ยถือว่าดีมากแล้วก็สวิตช์ประตูแบบไฟฟ้าอย่างที่ผมบอกไปกดปั๊บ ดันออกไปได้เลยนี่เท่ๆแล้วก็สวิตช์ฉุกเฉินอยู่ด้านล่าง แล้วอุโมงค์กลางอะไรต่างๆไม่มีเป็นรถครอบครัวที่นั่งสบายครับส่วนการขับขี่ feeling นั่งหลังโยนยวบยาบต่างกันมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปลองขับกันที่2สนามของเขาครับเดี๋ยวเรามาลอง0ถึง100กันก่อนเลยนะครับว่าจะได้เท่าไหร่ตามสเปคเนี่ยประมาณ 6.2 นะเดี๋ยวเรามาทดสอบกันมีเนินเล็กน้อยอาจจะทำให้ตัวเลข drop ลงไปครับ มา 3 2 1 เนี่ยมันจะไม่ได้แบบวืบดึงเยอะมากก็ตามสไตล์ 250 กว่าแรงม้านะครับ 80 100 ครับ ซึ่งต้องบอกตรงว่ามันทำได้ประมาณ 7.1 7.2 วิครับ ก็ไม่ได้แย่นะ แต่ถ้าใครคาดหวังว่ามันจะแบบซิ่งมาก ผมว่าอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นก็ตามเพียงพอต่อการใช้งานแหละ แต่ตัวช่วงล่างเนี่ยผมเข้าโค้งอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันติดนุ่มมาแหละ แม้ได้เป็นตัวซีดานก็ตาม แต่ผมว่ามันนุ่มไปนิดนึง แล้วก็แบบเน้นคนนั่งข้างหลังสบายเงี้ยครับ ซึ่งถ้าใครสายสปอร์ตผมมองว่าพวงมาลัยน้ำหนักโอเคนะ แต่ช่วงล่างเนี่ยมันติดนุ่ม แต่ถามว่าย้วยไหมก็ไม่ได้ย้วยแบบน่ากลัวครับ คือพอให้คนนั่งข้างหลังเนี่ยกำลังสบาย เดี๋ยวเราลองสลาลมกัน เนี่ยครับ นี่คือเราปรับโหมดสปอร์ต เนี่ยถ้าเยอะเยอะ เนี่ยมันจะแบบติดย้วยอย่างเงี้ยครับ ซึ่งถ้าถามว่าคนขับทั่วไปกับพละกำลังประมาณ 200-300 แรงม้า มันก็โอเคนะ แต่ถ้าใครขับซิ่งสายมุด ตัวนี้อาจจะไม่ได้เน้นแนวนั้นครับ เน้นคนนั่งข้างหลังเนี่ยยังคงสบายอยู่มากกว่า อันนี้ก็เป็น test ช่วงล่างนะครับ เวลาเจอหมอนถนนนะ อ่ะ ลองเบาๆประมาณนี้ มันจะจุ๊บๆนิดนึง ไม่กระด้าง ไม่สปอร์ต ตอนนี้คือนั่งสบายมากเวลาเจออย่างนี้ ผมว่าโอเคนะ ถ้าคนขับแบบมีพ่อแม่นั่งข้างหลังหรือความเร็วสูงหน่อยเงี้ย ไม่ตึงตังครับ ยังคงแบบรู้สึกว่ามันเป็นรถที่นุ่มอยู่ แล้วก็นี้ลองตัว Adaptive Cruise Control นะครับ ผมก็ tracking ได้ดี ระยะห่างปรับแต่งได้ครับ แล้วก็เมื่อเบรกเนี่ย เหมือนจะมีการ regen ไฟเข้าแบตด้วยนะ ก็ถือว่าโอเคครับ แต่ก็ต้องทดสอบทางไกลอีกทีนึง อันนี้ก็เป็นการจับคร่าวๆแล้วกันว่าตัวรถเนี่ย มัน detect ได้มากน้อยแค่ไหนครับ เนี่ยปรับความเร็วได้ แต่ที่ผมชอบคือมันเห็นรถค่อนข้างเนียน แล้วก็มีบอกระยะด้วยว่า 26 หรือ 25 เมตร แล้วก็ AR เนี่ยก็มีการ tracking ด้วยครับ แต่พอเลี้ยวโค้งนี้ปั๊บ มันจะไม่เจอรถแล้ว ก็เป็นปกตินะ มุมมองค่อนข้างจำกัด รถยุโรปหลายๆคันก็จะไม่ได้ครับ เวลาเจอแบบเลี้ยวเยอะๆ หรือว่ากลับรถแบบนี้ ส่วนนี้เป็นระบบที่รักษาให้อยู่ในเลนได้ด้วยครับ ก็อาจจะไปเจอเส้นถนนก่อนนะ อันนี้เป็นจำลองเส้นถนนแล้วก็สามารถกด 2 ครั้ง จึ๊บๆพวงมาลัยขึ้นสีเขียวเราสามารถปล่อยได้ แล้วก็ตัว Head Up Display มี AR บอกว่ารถอยู่ตรงไหนครับ เนี่ยมันจะมีสีฟ้าๆขึ้นตรงกระจกด้วย เอ้ยอันนี้ผมว่าดูดีนะ เป็นลูกเล่นที่หวือหวาครับ แล้วก็เบรก เนียนอยู่นะ เบรกระดับเดียวแต่ค่อยๆไปครับ เนียนอยู่ เร่งก็ปื๊ด ซึ่งเวลาเบรกเวลาเร่งมันค่อนข้าง smooth ครับ อันนี้ถือว่าโอเคนะ แต่จริงๆพวกนี้ต้องทดสอบตอนแบบใช้งานบนถนนจริงอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็เป็นคร่าวๆแล้วกัน แล้วก็จุดเด่นของเขาเหมือนเขาจะชูเรื่องของกล้องครับ ทำให้แบบกล้องมีความคมชัดมุมมองการขับขี่เนี่ย รถจีนผมว่าทุกค่ายอ่ะกล้องชัดมากเลยนะ เทียบกับรถญี่ปุ่นในระดับราคาเดียวกันหรือว่าแพงกว่าเนี่ยคันนี้กล้องดีกว่า Accord หลายเท่าตัวครับ เป็นจุดเด่นของรถจีนเขาแล้วก็การเชื่อมมุมเนี่ยคือเนียนมากไม่เห็นเลยว่าขอบอะไรอยู่ตรงไหน สีก็ calibrate มาเท่ากันทั้ง 4 ด้านครับ อันนี้ถือว่าดี ตอนนี้มาอยู่บนตัว S07 กันบ้างนะครับ เป็น SUV ขนาดใหญ่ประมาณ CRV เนอะก็แน่นอนว่าอัตราเร่งอาจจะ drop ลงไปจากตัวซีดานครับ เดี๋ยวเรามาลองกันในโหมดสปอร์ตครับ แบตตอนนี้ประมาณ 73%นะ 3 2 1 อารมณ์เดียวกันเลย คือมันไม่ได้ดึงแบบปึ้งครับ มันค่อยๆไปแล้วก็ จะถึง100ช้ากว่าครับผมเนี่ย101ประมาณ 8.1 วิ ถ้าหากมองเทียบคร่าวๆช้ากว่าซีดานวิหนึ่งครับ แต่ก็เทียบกับขนาดตัวรถความสูงความใหญ่ก็การต้านลมผมว่าก็พอเข้าใจได้ ส่วนช่วงล่าง แน่นอนว่าผมว่าเขาอาจจะเซตมาแนวทางเดียวกันแหละ แต่ด้วยความที่รถคันนี้สูงกว่าใหญ่กว่าหนัก แล้วก็แบบอ้วนกว่า เวลาเข้าโค้งอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกว่าโยนโยนนิดหนึ่งครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าถามว่าช่วงล่างอันนี้เหมาะกับรถครอบครัวไหมผมว่า มันโอเคแล้วนะ คือผมรู้สึกดีกว่าตัว Atto ครับ เนี่ย มันไม่ได้ย้วยแบบยุบยุบยุบคือมันแบบไปตามสไตล์รถ บ้านที่มันควรจะเป็นนะครับ แต่ถ้าถามว่ามีตัวนี้คู่แข่งไฟฟ้ายังไม่มีตรงๆ แต่ถ้าถามมองว่า CRV RS ผมว่าช่วงล่าง CRV Sport แล้วก็ช่วงล่างควบคุมเหมือนจะไม่โยนเท่าตัวนี้ครับ ตัวนี้จะติดนุ่มไปนิดนึง แล้วก็ลองเจอหมอนี้อ่ะ เนี่ยมันยังมีความ นุ่มอยู่ เนี่ยโอเค feeling แทบไม่ต่างกันครับระหว่างซีดานกับ SUV แต่เนี้ยเหมือนเน้นที่ความแบบคนนั่งหลังโอเคอยู่ แต่เวลาเข้าโค้งไวๆอ่ะหรือว่าเวลาแบบหักไวๆผมว่ามันมีรู้สึกว่าโยนโยนนิดนึง แต่ถ้าขับตรงๆเรื่อยๆยิงทางไกลยาวๆผมว่าตัวเนี้ยเซตมาโอเคครับ แต่ถ้าสายซิ่งทั้ง2รุ่นเนี้ยอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ในแง่ของแบบสายซิ่งสายมุดหรือว่าแบบขับเร็ว 120 140 แล้วก็หมุนเข้าโค้งอย่างนั้นน่ะสองรุ่นนี้อาจจะไม่ได้ขนาดนั้น แต่ผมชอบน้ำหนักพวงมาลัยที่เขาเซตมานะ คือ น้ำหนักพวงมาลัยเนี่ยมันโอเคไม่ได้แบบไม่ได้หลอกแล้วก็ มีความแบบไวนิดนึงแม้จะเป็นโหมดสปอร์ต แต่ต้องลองดูทดสอบบนถนนจริงอะครับว่าขับ100อย่างเงี้ยพวงมาลัยน้ำหนักเป็นยังไง หรือว่ารอเอาทดสอบเขาค้อดูครับว่าการกินไฟจะเป็นยังไง อันนี้ได้ทดสอบแบบสั้นๆ แป๊บเดียวไปก่อนครับ แล้วก็ในเรื่องของความคล่องตัวในเมืองหลายคนอาจคิดว่าตัวนี้ใหญ่กว่า Atto 3 แล้วมันจะคล่องตัวไหม อย่างที่ผมบอกว่าเขาเซ็ตพวงมาลัยมาเนี่ยมีความไวครับ ผมสามารถเข้าแคบแคบแบบเมื่อกี้ โดยที่ รถไม่ดูเทอะทะ อันนี้อาจจะเป็นข้อดีอันหนึ่งก็ได้ครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะ เพราะว่ารถมันใหญ่กว่า Atto คู่แข่งตรงๆของจีนก็ยังไม่มีเท่าไหร่ครับ เลยอาจจะเทียบกันยากนิดหนึ่งก็เราขับกันไปเยอะแล้วนะครับผมก็มานั่งหลังกันดีกว่านะ ในตัว L07 กันก่อนครับ แน่นอนว่าผมสูง 180 ตอนนี้คือแดดประมาณบ่ายโมงนะ กระจกมืดเหมือนกันนะ ไอร้อนไม่ค่อยมีครับ แบบ ค่อยๆค่อนข้างน้อยนะ แล้วก็ ไม่ได้ใกล้หัวมากแบบว่าแบบไปข้างหลังอะไรขนาดนั้นครับ อยู่ในเกณฑ์ที่พอรับได้ แต่ไม่แน่ใจว่าถ้าเจอแบบช่วงเมษาแบบเปรี้ยงๆเนี่ยมันจะไหวแค่ไหนครับ แต่ข้างหลังเนี่ยผมว่า โอเค สูง 180 หัวยังไม่ได้ชนหลังคามาก แล้วก็นั่งหลังชิดแบบนี้ ความเอนทำได้ค่อนข้างดีระดับหนึ่ง แล้วก็ตัว legroom เนี่ยเหลือประมาณ 2 กำปั้นที่ผมปรับเบาะแบบที่ผมนั่งนะ ความโยนในการนั่งหลังสมมติเข้าโค้งไวๆอย่างนี้ คันนี้เหมือนเซ็ตมามีความสปอร์ตขึ้นนิดหนึ่ง ด้วยความที่เป็นซีดาน ความโยนตัวรถอาจจะไม่เท่ากับตัว SUV ครับ แต่อยู่ในเกณฑ์ที่ โอเค เป็นรถที่เน้นนั่งสบายเป็นหลักครับ แม้ว่า legroom เนี่ยอาจจะไม่ได้แบบว่ากว้างขวางแบบพวก Accord พวกนั้น แต่ถ้าถามว่าความนั่งสบายไม่ได้หนีกันมาก มีความนุ่มนิ่มอยู่ในระดับที่ค่อนข้างโอเคครับ แล้วก็วางแขนอะไรต่างๆ มีกระดูก เนี่ยผมว่าโอเคนะ ไม่ได้รู้สึกกระด้างเท่าไหร่ครับในการนั่งข้างหลังของตัว L07 ครับ รวมถึงถ้าหากแบบโค้งแบบไวๆนะครับผมตัวรถ เนี่ย มันยังเก็บอาการได้โอเคอยู่นะ เนี่ย แต่แบบ ผมว่ามันไม่ได้โยนมาก อันนี้ถือว่าอยู่เกณฑ์ที่รับได้ครับ ในตัวซีดานโอเคเลยแล้วก็มานั่งหลังตัวรถครอบครัวกันบ้างครับ นั่นก็คือ DEEPAL S07 นั่นเองแน่นอนว่าตัวนี้ผมรู้สึกอย่างแรกเลยขึ้นมา ความโอโถงความนั่งสบาย ตัวรถทำได้ค่อนข้างดีกว่าครับ ตัวนี้เบาะสีน้ำตาลด้วยสวยมากนะ ผมชอบโทนนี้รถดูแบบโปร่งโล่ง แต่ข้อสังเกตอย่างแรกเลยที่ผมขึ้นมาคือคันนี้นั่งแล้วร้อนหัวมากกว่าคันตัวซีดานครับ กระจกมีความใสมากกว่าสว่างมากกว่า แล้วก็มีความไอร้อนเข้ามามากกว่า อาจจะเป็นเพราะว่าเขามีม่านบังแดดที่เป็นม่านจริงๆใส่เข้ามาให้กระจกเลยอาจจะไม่ได้มืดเหมือนตัวซีดานครับ เวลาผมนั่งเนี่ยรู้สึกว่ามีไอร้อนเข้ามาเหมือนกัน แต่ตัวซีดานเนี่ยไม่ค่อยรู้สึกนะ เมื่อกี้คือสลับกันแบบนั้นเลย แต่ถามว่าความนั่งสบายผมชอบคันนี้มากกว่า เบาะดู support ได้ดี แล้วก็ความเอนของตัวเบาะหรือว่าการ support ต้นขาเนี่ยคันนี้ทำได้ดีกว่าทุกด้านเลย แต่ feeling การนั่ง ถ้าถามตรงๆว่าใครมึนหัวมากกว่า <laughs> คันนี้โยนกว่าย้วยกว่า แล้วก็มึนหัวมากกว่าตัวซีดานครับ เมื่อเจอสนามแบบนี้ผมรู้สึกว่ามันก็มีกลิ่นอายของเหมือนคล้ายๆแอตโต้ที่มันแบบยบยาบนะ แต่ด้วยความที่ตัวรถใหญ่หนัก แล้วก็ สูงกว่าแบบนี้อาจจะทำให้เวลาโยนเนี่ยมันรู้สึกได้ง่ายกว่า ก็เป็น proportion ของตัวรถระหว่างซีดานกับ SUV คันนี้นั่งหลังถ้าซิ่งมุด มึนหัวกว่าตัวซีดานแน่นอนครับ หรือการเข้าโค้งอย่างเงี้ย เนี่ยรู้สึกว่าเนี่ยมันจะ อย่างงี้นิดนึง เนี่ยเริ่มมึนหัวแล้ว แต่เมื่อกี้คันเมื่อกี้การซีดานผมไม่รู้สึกนะ แต่พอนั่งคันนี้รู้สึกเหมือนกัน แต่ถามว่านั่งสบายแบบไปเรื่อยๆขับตรงๆ เดินทางต่างจังหวัดพ่อแม่ลูกขับนั่งอย่างเงี้ยโอเค คันนี้นั่งสบายกว่า แล้วก็มีความรู้สึกโปร่งมากกว่าครับ แต่มีอย่างหนึ่งที่ผมพอแบบเล่าได้ก็คือเมื่อเทียบสนามเมื่อกี้กับสนามเนี้ย สนามเมื่อกี้ลอง2รุ่นไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยช่วงล่างมันต่างกันแบบฉีกกันขนาดนั้น แต่พอมาเจอโค้งเยอะๆ เบรกเลี้ยวเบรกเลี้ยวอย่างเงี้ย ผมรู้สึกเลยว่าคันนี้ มีความโยนมากกว่าชัดเจน แล้วก็มีความ ยวบยาบมากกว่าชัดเจนเลยเมื่อเทียบกับตัวซีดาน สนามเมื่อกี้ไม่ค่อยรู้สึกแต่พอมานั่งหลัง พอมาเจอโค้งเยอะๆแล้วก็เบรกไปเบรกมาแบบเนี้ย รู้สึกแล้วว่า <laughs> คันนี้มีอาการมึนได้ง่ายกว่าครับ ก็หลังจากที่ได้ลองขับทั้ง 2 รุ่นนะครับ ทั้ง L07 และก็ S07 นี่อันนี้มีไฟวิบวับเป็นแบบ light show ได้นะ คล้ายกับของ Tesla ครับ ซึ่งภาพรวมการขับขี่ต้องเข้าใจก่อนว่าเขาเป็นเน้นที่รถความเป็นครอบครัวมากกว่า ผมก็โอเคนะ feeling การขับถ้าไม่ได้ซิ่ง ไม่ได้ปาด ไม่ได้มุดอะไร คันนี้มันเอาอยู่ ไม่ว่าจะเป็นซีดานหรือว่า SUV ครับ แต่ SUV เนี่ยด้วยความที่รถสูงกว่าอ้วนกว่าใหญ่กว่าแบบเนี้ยทำให้เวลาเข้าโค้งหรือว่ามุดไวๆเนี่ยมีความโยนมากกว่าชัดเจนครับ เป็นข้อจำกัดของตัวรถที่แตกต่างกัน ถ้าซิ่งนิดนึง สายซิ่งนิดหน่อย ตัวนี้ตอบโจทย์มากกว่าครับ แต่ถ้าเน้นขับชิลๆเป็นคนที่ขับเรียบร้อยสุภาพ คันนู้นคือตอบโจทย์มาก นั่งสบายนุ่มนวลแบบไปเรื่อยๆ นิ่มๆ ได้ดีมากครับ คันนี้อาจจะติดซิ่งนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ซิ่งเท่ากับพวกรถพวก Civic หรือว่า Accord พวกนั้นผมรู้สึกว่าช่วงล่างตัวนั้นน่ะเซ็ตมาสปอร์ตมากกว่าคันนี้ซะอีกครับ แล้วแต่ชอบกับพละกำลัง 258 แรงม้า เขาเซ็ตมาแบบนี้ผมว่ามันพอดีไปได้กับตัวรถ อย่าคาดหวังว่ามันจะเป็นแบบสปอร์ตครับ ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขับแบบสั้นๆ ในสนามปิดเท่าที่ผมสัมผัสได้ feeling ได้ ถ้ามีโอกาสผมจะขับไปเขาค้อให้ test กันเหมือนเดิมครับว่า 2 คันนี้ถ้ายืมไปพร้อมกันได้ ความกินไฟช่วงล่างประสิทธิภาพการกินไฟแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนสำหรับ DEEPAL S07 และก็ L07 ครับ ประมาณนี้ช่วงล่างการขับขี่ feeling นั่งหน้านั่งหลังคร่าวๆไปก่อนครับ ก็ถือว่าโอเคกับคนที่ขับแบบเรียบร้อยค่อยๆ ไปนั่นเองครับสำหรับครั้งนี้ขอบคุณทางฉางอันประเทศไทยนะครับที่ให้เรามาทดสอบเป็นครั้งแรก ๆ ที่ลงสนามลงถนนแบบนี้นะครับผมก็หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมนายขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในทริปเขาค้อสวัสดีครับ